กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมศาสตราจารย์ดรชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์สมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับ ผมดีใจที่ได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แล้วก็ดีใจที่รัฐบาลมีนโยบายใหม่ๆ หลากหลายนะครับ ให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายซอฟต์พาวเวอร์มีแต่คนชื่นชมยินดี แต่อย่างไรก็ดีก็มีความกังวลใจกับโครงการที่รัฐบาลกำลังผลักดัน ก็คือนโยบายคาสิโน ต้องขอถามว่าคาสิโนสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้จริงไหม และก็คุ้มค่าหรือไม่ ในมุมของผมผมว่าคาสิโนเป็นการพนันที่ไม่ใช่สมัยนิยมอีกแล้ว ในอนาคตนักท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนในเชิงปริมาณและคุณภาพ เชื่อว่าปริมาณนักท่องเที่ยวจะลดลง แล้วก็คุณภาพจะต่ำลง ในเชิงเศรษฐกิจก็ทำให้เกิดการรวยเนี่ยเป็นกระจุกไม่กี่คนความจนนี่กระจายไปทั่วประเทศ ในแง่สังคมและวัฒนธรรมก็จะเกิดผลกระทบต่อบุคคล ครอบครัวและสังคมกำลังมองว่ารัฐบาลกำลังพยายามที่จะทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมให้ถูกกฎหมาย จึงอยากจะขอเสนอแนะนะครับว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยถ้าเราจะมามองว่าปัญหาชาติบ้านเมือง เราคงจะมีปัญหาและเป็นจุดอ่อนที่แก้ไขไม่ได้ แล้วมามองอีกมุมหนึ่งความสำเร็จและเป็นจุดแข็งของประเทศไทย ถ้ามองในแง่ของจุดอ่อนปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ อย่างเช่นปัญหาระบบการศึกษา ปัญหาการคอร์รัปชันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยความคุ้นชินจนเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร ปัญหาความเหลื่อมล้ำเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและหยั่งรากลึกในสังคม ในหลากหลายมิติ อาทิเศรษฐกิจสังคม การศึกษาการรักษาพยาบาล ความยากจนเป็นต้นสำหรับการท่องเที่ยวผมเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีจุดแข็งต่างชาติมองไทยมองอย่างไร อันที่หนึ่งคือชอบคนไทย อันที่สองนะชอบอาหารไทย ประเด็นที่สามคือชอบวัฒนธรรมไทย ประเด็นที่สี่ก็คือธรรมชาติแวดล้อมที่สวยงาม จึงเห็นว่าประเทศไทยไม่จำเป็นที่จะต้องดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยคาสิโน อัตลักษณ์คนไทยหรือ Thainess ที่ขายได้และขายได้มาตลอดก็คือคนไทยเราจะยิ้มแย้มแจ่มใส น้ำใจไมตรี มีมารยาทสัมมาคารวะ กาลเทศะ และอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดชาวต่างชาติชื่นชมคนไทยนะติดอันดับเมืองที่เป็นมิตรอันดับที่สี่ของโลก เอกลักษณ์จุดเด่นเรื่องอาหาร ประเพณีวัฒนธรรมและธรรมชาติ โขนโนราสงกรานต์นวดไทยเป็นมรดกทางภูมิปัญญา ความโดดเด่นหรือเอกลักษณ์ไทยเนี่ยจนเป็นที่ยอมรับขนาดนี้ ยังจำเป็นไหมที่จะต้องใช้คาสิโนมาเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยว สุดท้ายนะครับ ภาพลักษณ์เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ได้รับขนานนามจากนานาอารยประเทศว่าสยามเมืองยิ้ม ความสวยงามในวิถีชีวิตที่อยู่คู่สายน้ำจนเป็นที่รู้จักในนามเวนิสตะวันออก ก็สามารถดึงดูดแขกผู้มาเยือนทวีคูณขึ้นทุกๆปี เป็นอันดับที่หนึ่งที่น่าเยี่ยมชมที่สุด จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้น เราจำเป็นไหมครับที่ยังจะต้องใช้คาสิโนมาเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยว ถ้าวันนั้นมาถึงแน่นอนนักท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนไป จากการที่มาเป็นครอบครัวก็จะลดจำนวนลงนะครับ แล้วก็ภาพลักษณ์ไทยก็จะเสียไป เสนอว่าเราไม่ควรจะมีคาสิโนในสถานบันเทิงครบวงจร และที่สองนะฮะให้ชะลอเพื่อศึกษาขอบคุณครับท่านประธานครับ